ก็ครบระยะเวลา 6 เดือนแล้วนะครับ ตี้เฮาไปทำ Ultraformer มา วันนี้ก็เป๋นวันตี้แบบต้องไปยกกระชับเพิ่มแล้ว ว่าครบ 6 เดือนแล้วนะครับ วันนี้เฮาจะไปทำ Ultraformer ตี้ ryuclinic นะครับ ตี้ในเจียงใหม่นั่นแหละ เดี๋ยวไปดูกั๋นไปอย่างใดนะครับ
ครับ อันนี้นะครับ เฮาก็จะตั้งเก๊าตี้วงแหวนรอบสองก่อนนะครับ ตี้เลี้ยวซ้ายมันจะไปราชภัฏ แต่เฮาบ่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ลอดอุโมงค์ไปหน่อยนะครับ เลาะ เลาะ เลาะมาเรื่อยๆ นะครับ จ๋นหันเชียงใหม่ภูคำนะครับ แล้วก็คูหาของคลินิกเนี่ยครับ จะอยู่ตางซ้ายมือของเฮานะครับ ถ้ามาบ่ถูกก็มาต๋ามแมปหมุด ปักหมุดได้เลยนะครับ ถึงแล้ว ryuclinic ครับ
ถึงแล้วนะครับกับ ryuclinic เดี๋ยวเป๋นอย่างใดไปดูตังในเลยครับ
ใผตี้ยังบ่เกยมานะครับ ใส่จื้อหื้อเปิ้นกำนะครับ ใส่ข้อมูลนะครับ ก่อนตี้จะไปอู้กับอาจ๋ารย์หมอเปิ้นนะครับ อันนี้ได้ปะหมอเปิ้นแล้วนะครับ หมอเปิ้นก็จะถามว่ากังวลตรงไหนพ่อง เฮ้ย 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 นี่หมอบ่ใจ้ทหารเนอะ และระหว่างตี้รอคิวนะครับ เปิ้นก็มีห้องรับรองหื้อเฮานะครับ สบาย ก่อนทำนะครับ ก็ต้องมาเช็ดหน้า แล้วก็โปะยาชายามึนก่อนนะครับ หื้อมันฮู้สึกน้อยลงแบบหน่อย เฮ้ย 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 นี่เหนียง บ่ต้องมายุ่งกับเฮาได้ป่ะ ออกหมดอะ
แล้ววันนี้เฮาก็มาอยู่กับเครื่องน้องนี่เลยนะครับ UltraformerMPT นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ Ultraformer รุ่นตี้ 3 นะครับ น้องเขาจะลงในจั๊นตี้ลึกได้มากกว่า เจ็บน้อยกว่า พักฟื้นน้อยกว่า แล้วก็อยู่ได้เมินกว่าครับ และแหมอย่างนะครับ เครื่องตี้คลินิกเอาเข้ามานะครับ เป๋นเครื่องแบบมี อย. ดังนั้นเจื้อได้ เอาละครับ ถึงเวลาแล้วครับ เพื่อความเป๊ะปังโด่งดังโป๊งบงชึ่งนะครับ คุณหมอเปิ้นก็จะมาเตะก่อนนะครับ ในส่วนตี้เป๋นปัญหานะครับ หรือว่าตี้เฮากังวลนะครับ เปิ้นจะได้เน้นจุดหั้นเป๋นพิเศษครับ
ยกกระชับ เก็บเหนียง กรอบหน้า แล้วก็ขอกรอบหน้าแหมกำเต๊อะ
เดี๋ยวๆๆๆ ขอกันข้างๆ หน่อยแล้ว โอ้ย ปัญหาคนนี่มันอย่างมันนักแต่ว่า เสร็จแล้วนะครับ ขอแยงกระจกเปรียบเทียบได้หรอ
ก็เห็นเนาะว่าตรงนี้จะมีกระเปาะแก้มอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้คือด้านเนี้ยยกขึ้นมาแล้ว จะเห็นตรงดูร่องแก้มก็ได้ เมื่อกี้ร่องแก้มมันจะมีความลึก เส้นมันจะยาวกว่าเนาะ ครับ ตอนเนี้ยมันจะมีความชิฟขึ้นมาประมาณนี้ ประมาณ 10% นะครับ
เฮ้ย มันโยกขึ้นมาแต๊เลยนะเนี่ย อ๋อ ถ้าบ่เจื้อเนี่ยจะสวะกระจกแล้วไปดูหน้าแต๊ดู
ฮ่าฮ่าฮ่า พอแล้วแหละ
ฮะ เบื้องซ้ายตี้เยียะไปแล้วนะ มันจะโยกกว่าข้างขวาหน่อยนะ
โอ้ อู้ลิ้นประวัติกันเว้ย
ตั๋วเดี๋ยวเปิ้นขออนุญาตไปเยียะสองข้างมันเต้ากั๋นกันนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เฮามาดูก่อนและหลังกั๋นนะครับ นี่ อันนี้แล้วแล้วนะครับ ระหว่างก่อนและหลังการทำทันทีนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างจะยกกระชับขึ้นในระดับหนึ่งนะครับ
ส่วนอันนี้นะครับ เป๋นผลลัพธ์หลัง ผลลัพธ์ ผงลักครับ เป๋นคนจีนไปละ ผลลัพธ์หลังทำไป 7 วันนะครับ ก็จะได้ผลประมาณนี้นะครับ ซูมหน้าดูใกล้ๆ ชัดๆ ไปเลยนะครับ ว่ามันมีความกรอบหน้าชัดเจนมากแค่ไหนครับ
เอาละครับ แล้วแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ สำหรับใผเนี่ยตี้อยากเพิ่มความมั่นใจ อยากหื้อตั๋วเองดูดีมากยิ่งขึ้น ก็มาได้เลยนะครับ ตี้ ryuclinic
วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ